น้องนัท liberate P คือหลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะว่า New NT Tattoo เนี่ย เป็น hip hopper ด้วยที่มาที่ไปอ่ะ AKA คุณอ่ะ liberate P เนี่ยมันมาได้ไงฮะ มาถึงเรื่องของรอยสัก รอยสัก underground มีป่ะ วิธีการเลือกรอยสักของนัทโอ้อันนี้ใหม่สำหรับผมมากเลย อะไรตอนนี้ที่มันแบ่งว่าแม่งคือ underground hip hop อะอะไรที่มันยังเป็น underground ที่เราสามารถเรียกว่ามันคือ underground hip hop อยู่แม่ง คืออะไร นะตอนเนี้ยความที่มัน mass มากอะตอนนี้ฮิปฮอปเลยไม่รู้ว่าอะไรวะที่แม่งยังเป็น underground อยู่
คือส่วนตัวผมเนี่ย
เออ
จริงๆผมว่าณยุคนี้นะพี่
อืม
ณปี 2020 เนี่ย
ครับ
ไอความที่มันเป็น underground กับบนดินเนี่ยผมว่ามันแทบสลายไปหมดละเพราะว่ามันมีอินเทอร์เน็ตเข้ามา
อืม
แล้วมันทำให้คนที่แบบไม่ได้มีค่ายหรืออะไรเงี้ยดันเพลงออกมา
อืม
จนเพลงมัน mass ขึ้นมาแบบเกินคำว่าใต้ดินไปแล้วอะแต่ถ้าเราย้อนไปก่อนหน้านี้สักประมาณ5ปีอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มันยังถูกแบ่งอยู่คือผมจะพูดถึงตรงนี้แล้วกันว่าไอตอนที่มันแบ่งอยู่เนี่ยมันมีเส้นอะไรกั้นอยู่
เออเออเออ
เส้นแรกเลยคือเส้นของค่ายใต้ดินมันไม่มีค่ายเพลงแล้วการทำเพลงเองเนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่แบบไม่มีคนมาคอยควบคุมการผลิตอะฮะ
ครับ
ไม่มีคนมาเซ็นเซอร์คำหยาบคายหรือว่าเซ็นเซอร์เนื้อหาที่มันแบบ18บวกอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยมีความแบบจริงของเนื้อหาที่มันเป็นชีวิตประจำวันอยู่
อืม อ่าอ่า อืม
อะไรประมาณนี้คือผมแยกความเป็น underground
เข้าใจได้
กับบนดินไว้ประมาณนี้
ครับครับโอเคโอเคก็ ผมเคยคิดนะว่าเอ้ยทำไมมันต้องหยาบวะแต่ว่าอย่างว่าแหละถ้าเกิดเราพูดถึงสิ่งที่มัน real อะเวลาเราคุยกับเพื่อนอะเราก็ไม่ได้คุยกันเรียบร้อยอะนะเราก็กูมึงเหี้ยหาอะไรก็ว่ากันไปฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่ถ้าเกิดเขาพยายามจะ express ความรู้สึกนั้นออกมามันจะเป็นคำหยาบมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เพลงคุณอะผมว่าแม่งก็ underground นะ
ครับ
อ่ะอย่างเพลงนิวอะ
ใช่ครับ
แม่งถือว่า underground นะคือแม่งฟังไม่รู้เรื่องอะ
<laughs> เราแบบไม่รู้ว่าสไตล์ไหนเลย
ไอ้อย่างสไตล์เราจะ express สไตล์เราว่าไงไอ้ตรงนี้อ๋อคือมันจะฟังยากกว่าเพลงของเขาอ่ะ
คืออันเนี้ยน้องน้องอีกคนหนึ่งอ่ะเขาเป็นคนทำแล้วเขาอ่ะเขาฟังอีกแนวหนึ่งไปเลยแล้วเขาอ่ะสนใจว่าจะทำกับผมแล้วสไตล์ผมเป็นแบบเนี้ยเขาเลยมาแบ่งกันว่าเรามาจูนตรงกลางกันประมาณเนี้ย
เออ แล้วไอ้เวลาเขา ถ้าเกิดว่าคนเนี่ยที่แม่งไม่ใช่สายเนี้ยเอาคนสายนี้ก็ตามเถอะ
ครับ
ฟังรู้เรื่องไหม
มีคนบ่นเยอะว่าไม่รู้เรื่อง
<laughs> สรุปก็คือไอ้ที่คุณ ก็คือไม่แปลกที่จะไม่รู้เรื่องถูกว่า
จริงๆมันมีมัน ใช่มันมีความหมายในนั้นแต่ว่าสไตล์การร้องมัน
อืม
ไม่ได้
น้าฟังรู้เรื่องไหม
ไม่บางคำไม่รู้เรื่องฮะอาจจะต้องอ่านเนื้อตาม
ใช่ไหม
ใช่
มันคือสไตล์นั่นเองโอเคเพลงส่วนใหญ่คุณนี่เกี่ยวกับเรื่องของพยายามจะบอกในเรื่องของการเมืองหมดแล้วป่ะ
ใช่ครับ
เพลงชีวิตก็มีครับเป็นแบบสังคมหรือว่ามันเป็นสังคมการเมืองมากกว่ามันมีเนื้อหาของแบบคนท้อแท้
อืม
หรือว่าเรื่องเล่าผมเองชีวิตผมเองอะไรเงี้ยหรือว่าการเมืองก็มี
อืม ณตอนนี้เองเนี่ยในเรื่องของวงการความคิดของคนสักเองเนี่ยในประเทศเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ เน้นต้องมีความหมายไม่ผิดนะแหมสักทั้งทีอ่ะเราจะไปเอารูปอะไรสักรูปหนึ่งที่มันไม่เกี่ยวกับตัวเราเลยเนี่ยมาอยู่บนร่างกายเนี่ยการที่มีความหมายก็ไม่แปลกช่วงหนึ่งงาน custom มาเลยเอ้ยไอ้แม่งต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้และส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมไปคุยกับคนสัมภาษณ์คนมาเยอะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีความหมายทำไมถึงสักความหมายในรอยสักรอยนั้นๆเนี่ยแต่ว่าด้วยตอนนี้เนี่ยประเทศเมืองนอกเขาไปไกลละเมืองนอกแม่งคือสะสมงานศิลปะของช่างคนนั้นๆไม่จำเป็นต้องมีความหมายเราชอบในเรื่องของศิลปะแล้วก็นัดเป็นคนหนึ่งที่มีความคิดอย่างนั้นเพราะว่างูก็ไม่ได้มีความหมายนอกจากเขาเป็นคนที่เลื้อย <laughs> เอ้ยทำไมคุณไม่อยากจะแบบเอ้ยทำไมอ่ะ
คือผมว่าสังขารมันเป็นสิ่งไม่เที่ยงพี่คำนี้ผมว่ามันเป็นคำที่มันฝังอยู่ในหัวผมเลยอะ
อืม
คือต่อให้รอยสักมีความหมายอะ
อืม
วันหนึ่งถ้าเราเบื่อความหมายพวกนั้นอะมันก็มีค่ากันผมก็เลยตัดสินใจว่างั้นเราไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก
อืม
ชอบดีกว่า
อืม
ชอบศิลปินคนนี้ชอบสไตล์นี้สักแบบนั้นจบเลยคือต่อให้วันหนึ่งมันเบื่อเรายังไม่ต้องแบบไปเสียดายกับมันหรืออะไรขนาดนั้นมากแต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ย
อืม อ๋อ
ผมชอบความที่มันอย่างที่พี่บอกอ่ะเป็นการเหมือนสะสมงานศิลปะของช่างคนนี้ช่างคนนี้ฝีมือคนนั้นอ่ะคือผมมองว่ารอยสักที่ดีอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมีความหมายก็ได้
อืม อืม อืม
แต่ต้องช่างสักต้องเก่งช่างสักต้องเป็นงานแล้วยิ่งช่างสักมีแบบสไตล์จัดมากๆเนี่ยผมยิ่งแบบอยากสักด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม อืม อืมอืม
มากกว่า
โอเคซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนนี้เมืองนอกเนี่ยความคิดเขาเป็นอย่างนี้ละ
เป็นอย่างนั้นใช่
เมืองไทยอีกนานไหมนิวกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ผมว่านานเลยพี่เพราะว่า เออแต่มันมีคู่คู่กันไปนะเพราะว่าที่ผมทำไปอ่ะก็มีคนที่ชอบงานระบุเป็นแบบว่าสไตล์แบบนั้นนะเริ่มมาเรื่อยๆแต่ระยะเวลาว่าทั้งประเทศเราอ่ะมันจะนานขนาดไหนผมไม่แน่ใจครับ
เออ ฝรั่งมันก็ทั้งประเทศมันก็ยังไม่ขนาดนั้นนะ
ไม่ขนาดนั้น
อืม
แต่ด้วยคนเขาเยอะมันก็เลยกลายเป็นงาน
ใช่
convention คนที่ไปงาน convention มันก็ไปสนใจงานจริงๆมันก็เลยไอ้
ครับ
movement ตรงนั้นมันก็เลยได้เก็บงานศิลปะของช่างไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือผมเองก็ไม่ได้ทิ้งความหมายนะพี่คือแต่ว่าเราแค่ให้ความสำคัญมันน้อยกว่าปกติอ่ะ
อ่า
คือผมให้เรื่องของคนสักเป็นใครมากกว่า
อืม ครับ
คนสักเป็นใครงานสไตล์ไหนอันเนี้ยหลักๆสองอย่าง
อ่า
ใช่ใช่
โอเคโอเค เยี่ยมมาก ขอบคุณมาก
อืม
กลับมาเรื่องของรอยสักของนิวอ่ะ คุณคิดว่าเหตุใดที่ Black Work อ่ะแม่งยัง underground อยู่ ผมมั่นใจนะทุกคนที่เห็นงาน Black Work ส่วนใหญ่บอก เฮ้ย สวยอ่ะ เฮ้ย ชอบจังเลยอ่ะแปลกดีจังเลยพี่
ครับ
เฮ้ย แม่งดุจังเลยอ่ะ แต่แม่งไม่สัก
<laughs> ใช่
<laughs> เออ
คือผมว่ามันเหมือนมันยังใหม่สำหรับบ้านเรามากกว่าบ้านเรามันยังมีสไตล์อื่นๆที่มันมาก่อนหน้าเนี้ยแต่อันเนี้ยคือจริงๆแล้วมันมานานแล้วแต่ว่าบ้านเรา
อืมอืม
จริงๆคนที่ทำงานสักเหมือนที่นัดพูดเมื่อกี้เลยมันจะมีสองประเภทก็คือต้องการความหมายกับต้องการแบบเอ้ย งานเราชอบด้วยความรู้สึกไปเลย
อืม อืม
ดังนั้นคนที่ต้องการเรื่องความหมายงาน blackwork มันจะถ้ายิ่งสไตล์ผมอะมันจะสื่อถึงความโหดร้ายดูดุดันอะไรเงี้ยในบ้านเรามันข้ามกันเลยมันต้องมีความแบบเอ้ยต้องมีความหมายดีๆแล้วก็ต้องมีแต่เรื่องราวของผมมันจะเป็นเรื่องความแบบดุร้ายความความ
อืม อ๋อ ดาร์ก
dark ล้วนอะไรเงี้ย
อื
ดังนั้นถ้าคนประเภทที่ชอบเรื่องความหมายของผมนี่คือแบนไปเลย
ม
แล้วก็
เข้าใจละเออเออ
<laughs> แต่ถ้าคนมองเรื่องสวยงามเรื่องความแบบเอ้ยนี่คืองานศิลปะที่เขา พยายามวาดพยายามสื่อออกมา
โอเค
แล้วก็มันเป็นสไตล์มองเป็นเรื่องอย่างนั้นไปอ่ะเขาจะเข้าใจได้
โอเค เข้าใจละเข้าใจละ
ดังนั้นบ้านเรามันต้องใช้เวลาเรื่องความเข้าใจแบบเนี้ยที่อันที่สองที่ผมบอก
คือมันเหมือนกับการสะสมศิลปะบนร่างกายซะมากกว่ากับการที่มันจะต้องบอกเล่าเรื่องราว
อืม
เรื่องราวอีกนาน
ใช่
อืมอืมโอเคอันนี้เข้าใจณตอนเนี้ยนัดอยากจะสักเพิ่มป่ะ
อยากสักเพิ่มฮะ
อยากทำอะไร
คือตอนเนี้ย ที่มีแบบยังฝังใจอยู่เลยเนี่ยเป็นงานของคนเดิมแหละเป็นสายแบบอเล็กซานเดอร์กิมแบบสายแบบพี่นิวอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะเป็นอะไรที่มันใหญ่ขึ้นหมายถึงว่า
เออ ครับ อืม
เต็มหลัง
ประมาณนั้นอาจจะเต็มหลังหรือว่าแขน
อ๋อโอเค อ่า
อะไรประมาณเนี้ยครับ
มันมีโอเคส่วนใหญ่แล้วผมเห็นถ้าเกิดเราพูดถึงดนตรีฮิปฮอปผมก็จะนึกถึงงานแบบ Chicano อะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
สาย Chicano อะไรเงี้ยเออผมอยากรู้ว่าผมมั่นใจคุณอยู่วงการนี้มาโตมากับฮิปฮอปอ่ะมันมีรอยสักที่เขาเรียกว่าเป็นรอยสักสไตล์ฮิปฮอปป่าวะหรือมันต้อง Chicano อย่างเดียวจริงๆและสมัยเนี้ยเทรนด์สมัยเนี้ยกับวงการฮิปฮอปอ่ะกับเด็กสมัยเนี้ยมันเป็นยังไงอ่ะในเรื่องของรอยสักนะ
รอยสักที่ผมเห็น
เออ
พวกศิลปินสักกันตอนเนี้ย
อืม
อืม
กระจายทั่วเลยเพราะว่ามันเริ่มมีหลายสไตล์มารวมกันพร้อมกันเลยดนตรีก็พัฒนามารวมกัน
กระจายทั่ว อืม ใช่
หมายความว่ามันไม่ใช่
งานสักก็ด้วยเหมือนกัน
ฮิปฮอปอย่างเดียวมันตอนนี้มันมีเรียกว่าแนวของคนแนวฮิปฮอปที่เฮ้ยฮิตสักอย่างนี้มีเปล่าวะแนวนี้อ่ะตอนนี้แม่ง
หลังๆนี้ขึ้นหน้ากันเลยนะพี่
เออเนี่ยผมก็ยัง
หลังๆผมว่ารูปแบบของลายอ่ะมันจับต้องไม่ได้เลยพี่
อืม
ใช่
โอเค
มันได้หมดเลยแต่ว่าตำแหน่งอ่ะหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ ทำไมวะทำไมหน้าวะ
อืม
มันมาจากพวกแรปเปอร์ SoundCloud ช่วงที่แบบบนดินกับใต้ดินมันถูกสลายไปเนี่ยมันมีแรปเปอร์ตรงกลางขึ้นมาเป็นแรปเปอร์
เออ ครับ
SoundCloud คือแรปเปอร์ที่แบบทำเพลงปล่อยใน SoundCloud อะฮะแล้วมันก็ดังขึ้นมาเช่นแบบพวก
อ๋อ
Lil Peep
เออ
Lil Pump
เออ
อะไรพวกนั้นอ่ะมันดังมาจาก SoundCloud หมดเลยพี่ดังขึ้นมาแล้วมันกระจายระบาดทั่วเลยแล้วมันคือวัยรุ่นอ่ะมันคือวัยรุ่นที่แบบทำเพลงกันเองอ่ะ
อื ม เออ
แล้วไอ้พวกนี้มันก็แบบตามแฟชั่นซึ่งส่วนหนึ่งอ่ะเทรนที่มันมาจากการสักหน้าผมว่าส่วนหนึ่งมันมาจาก การ์ตูนด้วยอนิเมะคืออนิเมะมันเข้าไปในอเมริกาช่วงประมาณ2-3ปีที่แล้วเนี่ย
อืม
แล้วมันเหมือนกับมันมีคนดำคนหนึ่งอ่ะ
ครับ
ผมจำชื่อไม่ได้คนนี้มันนำเข้าอนิเมะเข้ามาใน MV
เออเออ
เพลงแรปอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งนารูโตะเนี่ยมีส่วนสำคัญมากไอ้พวกแสงอุตสา
ใช่
มันมีแบบพวกเจาะจมูกเจาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
แรปเปอร์ก็เจาะกันเต็มเลยทีนี้กลายเป็นเจาะกันแบบ
อ๋อ
คือมันเริ่มจากเด็กอะพี่นึกออกใช่ไหมแบบ gen กำลังดูการ์ตูนอยู่อะ
อืม
แล้วแบบเป็นแรปเปอร์ด้วยพวกนี้มันอายุแบบ17 18เองนะที่แบบมันดังๆขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็เอาวะเจาะ
อืม อ๋อคือ
เกิดเป็นเทรนด์ขึ้นมา
แม่งคือไลฟ์สไตล์ก็คือมันคือตอนเด็กก็เป็นคนชอบดูการ์ตูนพอดูการ์ตูนปุ๊บก็เลยเจาะเจาะเสร็จปุ๊บก็สักขึ้นน่งขึ้นหน้า
อืม อืม
ในเรื่องความชอบของตัวเองและไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นไอ้ที่เราบอกอะแล้วพอมันดังขึ้นมาใน SoundCloud เงี้ยใช่ไหม
ใช่ อืม FC ที่ตามก็เอามั่ง
ก็เลยทำตาม
ใช่
คือ MV บาง MV อ่ะมันจะเป็นแบบนารูโตะอะ
อืม
วนๆก็มีพี่แล้วก็เป็นคือ MV คือนารูโตะล้วนแล้วก็
อืม
ซึ่งผมเพิ่งรู้เนี่ย
เป็นเพลงคือถ้าพี่ดูอ่ะมันจะเป็นแบบกองเต็มเลยเป็นร้อยเป็น
อืม นารูโตะดังดังในวงการฮิปฮอปฝรั่งมาก
เพราะว่า
พวกสายแบบที่ไม่ใช่
เออทำไมอะ
แบบพวกเดทพวกอะไรเงี้ยพี่
เขาดูการ์ตูนอยู่แล้วด้วย
ทำไมอะ
เด็ก gen ใหม่อ่ะ
หรือมันโตมากับการ์ตูนของนารูโตะ
ใช่มันเป็นเด็ก gen ใหม่
แม่งทั่วโลกงั้นเลยเหรอไอ้นารูโตะเนี่ย
อืมใช่ครับคือมันเป็นเด็ก gen ใหม่ใช่ไหมเด็ก
เออ
gen ใหม่ของฝรั่งมันดู Netflix มันเอานารูโตะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หรือมันอาจจะมีกระแสที่แบบใครสักคนที่แบบหัวใสอ่ะเฮ้ยกูเอาอนิเมะเข้ามาใช้ในสไตล์แรปดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เกิดเป็นเทรนด์ขึ้นมากลายเป็นระบาดไปทั่วเลย
อืม ผม คือผมมีความรู้สึกว่าสักเนี่ยแม่งโอเคนะแต่เมื่อไหร่ที่แม่งขึ้นหน้าปุ๊บเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันตัดอนาคตเราไปนิดนึงอะในเรื่องของการทำงานนะถ้าสักวันหนึ่งกูไม่ได้เป็นแรปเปอร์แล้ว <laughs> กูต้องไปทำงานปกติทั่วไปนี่ผมตัดไอ้เรื่องที่แม่งไปเลเซอร์ออกนะคุณคิดไงอะเรื่องนี้คุณผมว่าสองคุณสองคนคืออยู่วงการนี้มานานอะอยู่แบบแนวเพลงนี้ไอ้เหี้ยจนมีเพลงเป็นละแบบคนดูไม่มีคนไทยคนไหนที่แม่งไม่รู้จักประเทศกูมีอ่ะผมว่าคุณแม่งเป็นไอดอลของแบบวงการนี้นะแต่ด้วยความที่คุณแม่ง underground มากเราอาจจะไม่ได้เห็นคุณบ่อยขนาดนั้นเนี่ยผมอยากให้คุณลองบอกน้องๆนิดนึงได้ไหมในเรื่องของแบบเฮ้ยบางทีการที่ทำอะไรที่มัน extreme มากจนเกินไป ต่อให้เรามีความรู้สึกว่ากูแม่งโคตรชอบเลยว่ะแม่งคือตัวกูอ่ะแต่บางทีและสังคมไทยอ่ะ
อืมเข้าใจ คืออันเนี้ย
ไม่รู้จะถามยังไงแต่บอกว่าคุณเข้าใจอ่ะเออ
คือจริงๆอ่ะผมมาคิดแบบพี่นะ
อืม
คือต่อให้ผมสักหรือว่าผมชอบการสักมากๆเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าการสักมันต้องฟรีเสรีมากๆถึงกับสักขึ้นหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็ยังมองว่าการสัก
อืม
บนหน้าหรือนอกร่มผ้าเนี่ยมันยังมีความแบบ เราต้องประเมินตัวเองด้วยอะความเสี่ยงตัวเองด้วยเช่นแบบบางคนเขาพร้อมสักนอกร่มผ้าเขาอาจจะมีความพร้อมในเรื่องของการแบบ
อืม
ชีวิตเขาใช่
หน้าที่การงานชีวิตเขาแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบอย่างเด็กหรือวัยรุ่นอย่างเงี้ยอาจจะยังรับความเสี่ยงตรงนั้นได้ไม่เต็มที่
อืม
อันนี้เหมาะสมเลยคือ
แต่ถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดหรอกมันเป็นมันใครก็ทำได้อะแต่ว่าเราอาจจะต้องคิดเยอะนิดนึง
ถูก อืมเพราะอย่างที่คุณบอกครับผมทำให้ผมคิดเลยนะ คนเราแม่งเจ๋งแม่งเจ๋งจากข้างในมากกว่า
ใช่
expression ในเรื่องของรอยสักจริงๆคนเราถ้าเกิดมันมีดีข้างในจริงอ่ะมึงไม่จำเป็นต้อง express อะไรออกมาในเรื่องของขนาดนั้นนะ
ใช่ อืม
โอเคเพราะคุณก็ผ่านมาเยอะคุณสักหน้าคนมาเยอะดิ
โอเค ใช่ใช่ผมเจอมาหลายหลายเคส
คุณสักหน้ามาเยอะมากเลยฮะ
ไม่นะครับแต่ว่าเคยเจอสังคมอะครับที่เราเจอคน
อันนี้ผมถามคุณหน่อยว่าส่วนใหญ่คุณสักแบบที่โหดๆอ่ะส่วนใหญ่แล้วลูกค้าคุณเป็นใครแนวไหนอ่ะคออย่างเงี้ยอ่ะ
ครับ คือมันสรุปง่ายๆเลยสไตล์ผมอะเหมือนทำงานสักมันจะต้องเจอคนที่ทำงานอิสระสูงเยอะเยอะกว่าวงการอื่นหมายถึงคนที่มีอาชีพรับผิดชอบตัวเองได้
อย่าง เออ อืม อืม
จะเจอเยอะเยอะในแวดวงก็จะเป็นคนที่แบบอย่างนักร้องอะไรอย่างเงี้ยก็นักดนตรีพวก
อ่า
ทำงานแบบอิสระอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม อืม
มีอาชีพเป็นของตัวเองบางคนก็
อืม
ลุกไม่เกี่ยวนะแต่ภายในเขาชอบก็มี บางคนเป็นแบบผู้ใหญ่ที่ดูภูมิฐานอะไรเงี้ยแต่คือเขาชอบ
อืม อืมอืม
เขาชอบมากด้วยแล้วเขาก็ติดตามงานสักเป็นเรื่องผมไม่ค่อยได้สักนะเอาจริงๆแต่ว่า
อืม ร้านคุณมีสักหน้าเยอะไหม
เออมีนะครับมีแต่มีรุ่นน้องด้วยที่ทำอาชีพสักเหมือนกัน
เออ อืมอืม
เขาก็สักหน้า
อ๋อโอเคก็เป็นช่างสักแหละโอเคอันนั้นเข้าใจได้
ใช่ ใช่ อันนี้คืออาชีพเขาอยู่แล้วแล้วเขาคงคิดว่าเขาต้องทำอาชีพเนี้ยตลอดชีวิตแล้ว
อืม โอเคเข้าใจได้อ่ะวันนี้ผมนี่ถามไปผมได้ความรู้ไปเยอะมากเลยนะ
ครับ
ถามไปเออเฮ้ยอีกมุมนึงมันทำให้ผมเข้าใจการสักมากยิ่งขึ้นด้วยผมก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ยสักหน้าเนี่ย inspiration ส่วนหนึ่งมาจากนารูโตะ
อนิเมะครับ
อนิเมะและอีก
แรปเปอร์ซาวคลาว
แล้วก็แรปเปอร์ SoundCloud เองอันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะว่าอ๋อ อยู่ดีอยู่ดีมันโดดขึ้นมาแล้วมันเป็นกระแสที่เรียกว่าทั่วโลกจริงๆอะสักนู่นสักนี่สักหน้าสักอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วไอ้บนหน้าส่วนใหญ่เขาสักอะไรวะคุณเคย
อืม ตัวหนังสือครับ
ใช่เล็กๆไว้พี่
ตัวหนังสือใต้ตาสองข้างอะไรเงี้ย
สัญลักษณ์อะไร
ทำไมอ่ะมันก็น่าจะมีรอยสักพิเศษสำหรับที่สักบนหน้าเนาะทำไมต้องเป็นหนังสือสัญลักษณ์นั่นนู่นนี่
ผมอันนี้ผมว่ามันเป็นเทคนิคการสักด้วยว่ะพี่
ใช่ผมว่ามันเป็น feel ว่าพวกเนี้ยมันเล็ก
อืม
แต่ถ้าคุณจะเอาเป็นรูปอะ
อืม
<laughs> มันไม่ได้
ใช่มันจะดูแบบ
โอเคโอเค
คือมันต้องเป็นอะไรกระชับ
เต็มไปอ่ะ
อ่าอ่า
และเล็กและได้แบบถ้า
ก็
meaning ก็ meaning เล็กๆอะไร
ไม่งั้นแม่งก็เสือไอ้เหี้ยก็กลายเป็นหน้าครึ่งหน้าแม่งเป็นเสือไปเลย
ดำหมด
เออใช่ไหมวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะผมเองเนี่ยชอบมากวันนี้มีความรู้สึก
ครับ
ถามไปแล้วตัวเองได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วก็นิวเป็นช่างสักคนหนึ่งที่ผมประทับใจมากๆวันนี้นัดเองก็อย่างที่ผมบอกแหละเป็นคนที่สุดยอดผมขอชมเลยนะ
ครับ
วันนี้ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่ต้องด่ากันนะฮะ <laughs> แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ